สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมารีวิวเมืองซากุระอัปเดตใหม่นะคะทุกคนก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลยคือสวยจริงๆนะ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะรีวิวเป็นตอนกลางคืนนะทุกคนจะได้เห็นไฟที่แบบชัดๆเลยนะคะทุกคนจะได้เห็นถึงความสวยงามใหม่ของเมืองนะคะ ตรงกลางเลยก็จะเป็นสะพานเหมือนประเทศไทยเลยนะทุกคน แต่ว่าสะพานอันนี้คือจะจะดูลื่นตาแบบมันดูสวยจริงๆอะ่ะ เออสวยจริงๆนะแล้วคือแบบมองวิวต่างๆ มองแสงตึกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบสวยจริงๆอะทุกคน แล้วคือเต็มไปด้วยจากที่ไม่มีตึกสูงๆแบบนี้ ถึงจะมีก็มีแค่สองสองตึกอะไรเงี้ยสองสามตึก แต่ตอนนี้คือเต็มไปเลยนะทุกคนเหมือนวิวของกรุงเทพเลยนะเซเว่นจากที่แบบร้างๆไม่มีอะไรเลยเนี่ย ตอนนี้ก็กลายเป็นชื่อว่าซากุระมินิมาร์ทแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เป็นแบบคือทำชื่อเป็นของตัวเองเลยนะ จากจากมินิมาร์ทธรรมดาเป็นซากุระมินิมาร์ทเลย ข้างในก็มีของต่างๆนะคะทุกคน เออสวยจริงๆนะ แบบจากที่ไม่มีปั๊มน้ำมัน ก็คือมีปั๊มน้ำมัน ไม่มีพื้นหญ้าก็มีพื้นหญ้า มีต้นไม้ต้นซากุระ ดอกไม้จักรยานอะไรเงี้ย มันทำให้แบบ เออจากจากเซเว่นธรรมดาเหมือนแบบสนามเด็กเล่นเลยอะทุกคน มันดูแบบสดใสแล้วก็มีชีวิตชีวามากนะ ตรงกลางของถนนเนี่ยก็จะมีแบบเป็นต้นไม้เป็นแบบว่าเป็นดอกไม้อะค่ะทุกคนคือน่ารักจริงๆนะ ตรงนี้ก็มีสะพานเนี่ยแต่นี้สะพานนี้ก็คือจะหลอนๆหน่อย เพราะว่าเป็นสะพานสีแดงนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นที่นั่งนะคะ น่าจะแบบว่านั่งรอรถเมล์นั่งรอใครอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สวยจริงๆนะคะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศมันจะแบบเปลี่ยวหน่อย ถ้ามีคนมาเดินฟุ้งซ่านแล้วก็มีรถมีแสงไฟมีเสียงทีวีจอใหญ่ๆเนี้ยก็จะทำให้ดูไม่เหงานะคะ ตรงนี้ก็มีแบบต้นไม้มีสายต่างๆนะคะทุกคนที่แสดงให้ถึงว่าเป็นเมืองของซากุระนะคะทุกคน ตรงนี้ก็มีแก๊งยากุซ่าด้วยนะคะ ก็น่ารักขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน เราชอบวิวตรงนี้มากเลยนะ ตรงกลางถนนตรงเนี้ย คือมันสวยมากๆเลยอะดูดิ เห็นไหมจากโรงเรียนธรรมดาไม่มีตึกไม่มีอะไรเงี้ยก็คือสวยมาก ตรงนี้ก็ด้วยนะคะ จากที่ไม่มีทางเนินก็มีทางเนินขึ้นมาแบบนี้คือสวยจริงๆนะคะทุกคน คือแบบทำให้แบบมันมีทางเดินขึ้นมามากกว่าเดิมนะ แล้วก็มองก็คือไม่เบื่อด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ รวมแล้วคือแบบ ไอ ดี นี้ให้แบบให้แบบร้อยเต็มร้อยไปเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับ ไอ ดี นะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี นี้เลยค่ะ ใครอยากจะไปก็แคปใส่ ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน คลิปหน้าอยากให้ไป ไอ ดี อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย